ทันกันเหรอ
เกเลียนสองลำ
เอ้ามาไงอ่ะ
ไม่รู้
บอดมันก่อน
ไอ้ต้าเอาเนื้ออันนี้ไปเลยจัดเต็ม
ไม่มีใครขับเรือล่ะเฮียไปทิศไหนอ่ะเฮ้ย
ผมมาได้กระทู้
โอเค
มาขับเรือดิคนนึงทิศไหนนะผมไม่รู้เรื่อง
อ่านคลิปมัน
กดเรือเราพี่
จับสองลำ
จับพังไง
เปิดมาครับ
พี่มันจะถึงพี่แล้วนะระวังด้วย
กระสุนเคิร์ดเดี๋ยว
เอามาเฟรมพี่ครับ
กระสุนเคิร์ดไม่ค่อยมี
อยู่กับพี่หมดเลยพี่เอาขึ้นตัวไว้กลางใบหน้านี้ออกจากพายุก่อน
เอาไว้ที่พี่เลย
กูเกลียดพายุ
ผมก็ไม่ชอบพี่ผมหลุดแน่ๆถ้าบวกนะพายุ
drop anchor มาแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอ
ลำไหน
ที่มาแล้ว drop แล้ว drop แล้ว
ไปดู map นี้ต้องซ้ายขวาบอกหน่อย
ลำ dark เปล่า
หลังบอดเลยพี่เราต้องยูเทิร์น
drop anchor มาแล้วมันคนจีนใช่ปะคนจีนเหรอ
ขอเปิดคลังศัพท์ภาษาจีน
ซ้ายไปซ้ายไปเพื่อนเราโดนไล่อยู่มันริปเปอร์หนึ่งเนี่ยใช่ปะ
ใช่ใช่
มันเพิ่งมาเลย
ลำเดิมพี่เกลเลียนลำเดิม
แต่ใส่ใบ dark มาเฉย
ไม่มีสองลำเกลเลียนตอนเนี้ย
What the fuck ก็มีลำเดิมกับลำใหม่ถูกไหม
ใช่
เดินตรงกันเลยถ้าพวงมาลัยแข็ง
ได้
ตรงยาวเลยทีเนี้ย
โอเคปรับใบตรงล้มส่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 ง
มันเก็ตไหมไม่ได้อะ
มันแกนเลื่อน
ใส่ manual ใส่แบบ manual ไปก่อน
เกลเลียนแกนดาบลองยิงดูดิเฟรมได้ปะระยะนี้เฟรมกูหลุดเฟรม
เฮ้ยตาหลุด
เอาละ
เฮ้ย
รีบจอยมาเลย
หลุดกูหลุดด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮียหลุดทั้งลำเลยเหรอเหลือกูคนเดียวเจ
ไม่ใช่ละ
ชิบหายแล้วลำกูหนักกว่ามึงอีก
กูรีจอยกัน
โอ้ my god
ดึงเสาอยู่ปาดได้ปะ
โซโลบิกไม่ไหวนะ
ลอง checkpoint ดูก่อน
เฮ้ยเสามึงหักป่ะ
ดึงอยู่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 พี่ต้องปั่น
พี่มันยิงเซิร์ฟเราไอ้เหี้ย
ticket ละ100 point
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหพายุ มองไม่เห็น
โอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบเตรียมดีนะกระสุนเทิร์นไม่ค่อยเยอะตอนปกติค่อยลูกเลย
เฮ้ยนี่ก็เกณฑ์เลื่อนอีกลำนี่มา
ไม่ใช่ไง
แม่งปิงจังวะมัน
โอ้ไม่มีคนดักบอร์ดด้วยไอ้สัตว์ลายนี้นี่ถ้ามันบอร์ดนี่เรียบร้อยเลยนะ
ผมมาละ
ขวา
สองลูก
เฟรมออกจากพายุ
ลำซ้ายเนี่ยไม่เท่าไหร่
ทำยังไงก็ได้ให้ออกจากพายุ
เลื่อนโดนแล้ว
นี่เพื่อนนะนั่นนะดูดีโอ้โหบวกกันกลางพายุอ่ะ
แกเลี่ยนขวาพุทคุณเสียไอ้
เอ้าอยู่ดีๆขาหักเอ้าไม่ได้หักนี่หว่า
อะไร
ขวา
ผมกำลังยิง
เฮ้ยยิงได้นะขวาขวาอย่ามือ
ลำนู้นแหละลำ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
ไกลจัดอ่ะสองลำอ่ะ
โหยมันต้องเป็น
เหมือนเราเสิร์ฟเลยวะ
ไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟโอ้โหเฮีย
พี่ต้องหาคนซ้าย
มันยิงไม่ได้คืนแล้วคืนแล้วยิงได้ตอนเนี้ย
ยิงยิงยิง
มันยังไม่ยิงมันยังไม่ยิงเอาเนี่ยเอา
ผมจับเสาผมจับเสา
เจเชนขึ้นหน่อยดิเจหักเสามันดิเชนหน่อยเชนหน่อยตัดมันตัดมันสูงสูงสูง
เกินกูไป
โดน
อุ้ย
โดนเสาหลังอย่างเดียวพอพอก่อนพอเจโอ้ยเสากลางเสาเมนเสาเมนสวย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 
ใช่
ไปบอดนะผมไปบอดนะ
ไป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 
ยิงต่อไปเฟรม
เจไปป้อมหน้าเจไปป้อมหน้าเดี๋ยวกูยิงป้อมหลัง
เออ
กูคนขับกูคนขับ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โดนอยู่โดนอยู่
เสากลางหักแล้ว
เหมือนผมยิงไม่โดนใครตายคนหนึ่งอะไม่รู้
ตาดอกสมอยหน่อย
ที่ผมตายคือเมื่อกี้ผมจะโดนสมองผมหยิบโดนลาแคนนอน
มันวางไว้เหรอ
ลูกซองมันฮิตแหลกเหรอเมื่อกี้เต็มหลังเลยนะ
มันต้นมันต้นมันต้น
เป็นชั้นล่าง
นวดไปเรื่อยเจ
โดนคนไอ้เหี้ย
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่ตัดไป
เลเจนดารี่ซีด็อกใช้ดาบศาสตร์
ไม่สำคัญหรอก
ขึ้นซ้ายหน่อย
คืนแล้วคืนแล้วมึงต้องรอจังหวะไอ้เจกูเร่งแบบนี้ไม่ได้
เริ่มนิ่งแล้ว
ไม่มันมีของกันแค่เดียวเว้ยแต่แบบ
กลับไปก่อนนะ
ลงโดดลงน้ำโดดลงน้ำ
กลับเสาก่อน
จบ
ใช่
สวยเจ
เขาไปช่วยเขากลับไปออกไปให้ไว
น่าจะมาเข้าไม่มีของ
ที่เสารถเป้า
ข้ามเลย
จับอยู่
ไม่เป็นไร
เสามันหัก
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยเจ
ได้ได้ได้
กูเสาให้
ผมช่วยพี่
ผมเกิดหมุนอยู่
เจต้องกลางไปหน้าเจต้องกลางไปหน้าด้วย
ผมซ่อมให้นะผมซ่อมให้นะ
ได้ซ่อมดิ
มันว่ายไปทางเรือ
เฮ้ยมันยิงเสาเรา
เมา มันเมามันเมาเรือมันจมปะน่ะเหมือนจะจมว่ะมันตะแคงตะแคงนะ
พายุเข้าพี่
แต่ผมเอาน้ำไว้ใส่เรือมันพี่
กูบอดเองไอ้เหี้ยช้าว่ะ
พี่
คืนขวาคืนซ้ายคืนซ้ายแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมยิงเอง
เฮ้ยกลางไปหน้าหน่อยดีฮัลโหลไปรุ่นเออบอกให้กลางไปหน้าตั้งนาน
ผมซ่อมให้พี่เดี๋ยวผมซ่อมให้ไปกลางอ่ะ
คือเราไปช่วย
ตายสอง
สวยเจ
ไม่พี่จิมไม่รอดหรอก
ตายสาม
สวย
มีคนใต้เรือคนหนึ่งพี่ใต้เรือคนหนึ่งมันซ่อมอยู่
วนอยู่วนอยู่
เกม
ไม่ทันไอ้เหี้ย
กูเริ่มปิงแล้ว
เฮ้ย
สมอนแมน
เก็บของดีก่อน
แล้วมันในพายุได้ไงพี่
ใช่
กูตายกูตาย
ผมไปรู้ของแล้วนะ
ได้
ผมไปต่อเลยนะ
เรือ มันจมเรือมันจม
จมแล้วโอเค จบตาเก็บไปหน้า
มันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนี่หว่าไอ้สัตว์ กระสุนกูหมด
ผมไป
เคลียร์ไปคนละลำแต่กูจัดลำตึงให้
เสร็จแล้วพี่
จบ
ลำนู้นง่าย
ไม่ไหวมันไม่ทันกูหรอก
ลำกูลำตึงไงกูเลยมารับให้ไง
เออใช่
เจอไอเจเก็บพังงาดเก็บสามไปงามเยอะไอ้เหี้ย
แบ่งแบ่งกัน
ทำดีทำดี เฮ้ยมีธงพันปะ ไม่ก็พันก็หัวใจอ่ะมันมีสองชั้นอ่ะ ธงล่างอ่ะ
เออใช่มีธงล่าง
เหี้ย มีธงพันว่ะเราขึ้นหัวใจมาพอดีเลยกูว่านะ ดิ่งมาหาเราไหม ถ้ามันจำเป็นกูจะยิงดอกสมอ
เออ
ดูหัวเรือ
ใช่ใช่มันดิ่งมาหาเรา
ตาต้า
ครับครับรับทราบ
หูแหลกว่ะเอฟเฟกต์หาอะไรม่วงๆเนี่ยเต็มจอกันไปหมด
บวกเลยใช่ไหมพี่ไม่มีคุย
บวกเลย คุยทำไมอ่ะเก็บไปหน้าให้หน่อย
ครับ
เฮ้ยโดนยิงดอกสมอพอดีเลยเก็บไปหน้าเร็ว มันโดนเรือผียิงดอกสมอใส่
ผมไม่เอาเชนไปนะผมไปบอร์ดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวยิงนวดให้ เฟรมจัดการ
ครับ
เฮ้ยคนจีนคนจีน
เสากลางหัก เสาหน้าหัก
เสาหลังหักเสาหลังหัก
สวยโอ้โหเฟรมยอด เฟรมอัดไฟเฟรมมีไฟไหมมีไฟไหม
เสียงมันดังสื่อดื้อ เดี๋ยว ไม่มีมีแต่บันเดอร์เดี๋ยว
คือเจอเรือสี่เฟรมต้องเตรียมไฟไว้ก่อนเลยถ้าเราเป็นพลปืนใหญ่อะจำไว้ step มันเป็นอย่างนี้ เอาหลังไม่หักไงเฟรมฮิตแหลกปะ
เมื่อกี้มันเสียงเพลงขึ้นแล้วก็งงมันไม่หักได้ไง
โอ้โหมีบอดี้การ์ด
ตายหมดแล้วนะ
โอเคพี่กำลังนวดอยู่
เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย ต้องหาว่า
น้ำเยอะไหม
ตาม
จมยังตา
กำลังจะจบพี่ เว้ยเว้ย你有钱吗ปืนในร้านอันไหนเท่ๆบ้างเฮ้ยถ้าตายเว้ยเว้ย
ปั่นเลยอยู่พี่ <laughs> เว้ยเว้ย
喂喂，你有钱吗？我喜欢钱。
เป็นไงบ้างพี่
จมแล้ว
ตาย
ผมกำลังวนเรือไป
นี่ ปืนในร้านไหนเท่ๆใช่ไหมนี้เลย นี่เซตเนี้ยเท่ เป็นเซตที่เป็นแบบ อันเนี้ย
เฮียผมโดน
น่ารัก
drop สมอว่ะ กระสุน drop สมอ
เดี๋ยวเอาสไนให้ดูนี่อันนี้สไน
ไปอีกหนึ่ง เรือคนจริงแท้และแน่นอน Let's go ซีรีส์ไฟเออร์ของทุกอย่างเตรียมพร้อมเหมือนเดิมออนไลน์ โอ้ my god
ฟอร์ด
อันนี้
ฟอร์ด จูน
น่า stealth ถ้าเกิดมีคนทำอันนี้นะ มันมีธงอยู่ด้วยอ่ะทำไมดูใน map ไม่เห็นธงอ่ะหลัวใจเหรอ ฮะ ดูใน map ไม่มีเรือปักธงแล้วนะ
เออใช่ไม่มี
หัวใจแน่ๆ โทษทีวันนี้พี่เอาหมด ไกลๆนั่นก็เรือคนนะขวามือสรุปอ๋อนั่นลำนั้นป่ะที่ขยับอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ลำนั้นอ่ะที่เอาของริปเปอร์
ชัดเจ นไอ้นี่มันลากของริปเปอร์ไปมันก็แค่ผ่านมาแค่นั้นเอง เฮ้ยเอ็งมีดอกสมอป่ะไอ้น้อง
เออไม่มีพี่
อ่ะพี่มี3 เม็ดพี่ไปโดเรือมันมา โอเค
เฮ้ยของเม็ดเดียวพอ
ก็นั่นแหละเม็ดเดียวเราคนละเม็ดไง พี่จะพก กระสุนหลับยังไม่มีเลยทีเด็ดเลยนะเนี่ย หลับเมาดีกว่า เมาหลับ
เฮ้ยมันออกเรือมันออกเรือ
เฮ้ย
มันหันเรือ
เฮ้ย มันหันนะ เราต้องยิงดอกสมอนะ
หัน
เฮ้ยมันหันรับปะเนี่ย มันรอรับปะเนี่ย
ผมมีระเบิดไฟอยู่
หันซ้ายอยู่
เดี๋ยวยิงพลุเดี๋ยว
ผมดีดขึ้นเกาะถ้ามันยังไม่ขยับ กลางไปแล้วเหรอ
กลางใบแล้วมันหันด้วย
ที่ระเบิดไฟก่อนเผื่อมันมีระเบิด
แล้วนะผมต้องหักหลบหินว่ะพี่แป๊บนึง
เก็บไปหน้า
หักหลบหินอยู่
ตรงไปเลยตรงไปเลยทะลุหินไปเลย ซ้ายมีหินนะระวัง
ครับ
มึงเชนมาเลยเหรอไอสัตว์
เดี๋ยวเร่งความเร็วหน่อย โอเคทางขวาจะเจอแล้วนะ ที่ว่า
ครับ
ระยะนี้ โอ้ my god มันกลางใบเต็มว่ะลมส่งว่ะ
แล้วเราต้องกลางสู้ไปก่อน
ใช่เราต้องกลางสู้เอ็งหัก
กำลังหักซ้ายอยู่
โอเค
หักซ้าย มันเข้าไปไม่ได้ มุมนี้เป็นไงพี่
พี่ได้พี่ยิงไปเรื่อย
ผมเก็บไปหน้า แล้วมันก็กลางใบกันเต็ม เราทำไง ไล่ไหว เหมือนมันออกไปเรื่อยๆตามผมเข้าไป
เราต้องตามไปดิ
ไกลไปอันเนี้ย เฮียมันเล่นลม ก็จะหนีไปได้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็ต้องไอ้นี่เว้ย
แต่ถ้าลมเฉียงๆเนี่ยบิกเร็วกว่า
ไง
ไปแล้วอ่ะ เฮียเด็กช็อตป่ะน่ะ
เฮียถ้าเด็กโคตรสวยอะ
อุ้ย
อะไรวะ
ผมโดน snipe
โอ้เอาแล้ว ลำนี้คุ้นๆไหม ลำใบดวงดาวเหรอ
กัตไนเหรอ ไอ้กัตไนกันเหรอ เฮ้ยมันหันมันหันมันหัน
โดนแล้วหนึ่ง
ใบอยู่
คืนซ้ายหน่อยขวามากไป
คืนอยู่พี่คืนอยู่คืนอยู่คืนอยู่
หายแล้ว
เอ้ยอย่างนี้เราเสิร์ฟมัน พี่กระสุนยกปืนมีปะ
พี่จะ drop สมอมาเลย
ผมมีกระสุนยกปืน
drop สมอ 100%
ผมยกปืนผมยกปืน
สวย โดดบอร์ดได้โดดบอร์ดได้โดดบอร์ดได้
เดี๋ยวผมโดดบอร์ด
กำลังหันอยู่กำลังหันอยู่ กำลังหันขวาอยู่
โอเค พี่เก็บไปหน้าให้หักขวาสุดไปเลย
มัน snipe ว่ะทำไมผมได้ยินเสียง snipe วะ
เฮ้ยเม็กโอ้โหเฮ้ยเอ้ยขึ้นใครวะ
เข้า
สวยแล้วไม่รู้ขึ้นใครด้วย
ขึ้น
มัน
สีดำ
ขึ้นเราเหรอ
ขึ้นสีดำ
เฮ้ยสวย
หลังเรือเรา
ต้องรีบจบกันว่ะต้าขึ้นเรือได้ไหม
ไม่ได้แต่โดนดักบอดไหมอีกเรื่องเอ้ยมันบอดมันดัก
กำลังเข้าไปพี่
คืนตรงคืนตรง คืนตรงได้ไหมระยะเนี่ยคืนตรงระยะนี้ได้ไหม
คืนแล้วครับตรงแล้วครับ
มันออกเรือแล้วอ่ะ
ตอนนี้ตรงแล้ว
ต้อง drop สมออีกทีนึงอ่ะ
มันตายหนึ่ง
drop สมออีกทีนึง
ผมขึ้นไม่ได้นะตัวเรากลับเรือ มันตายหนึ่งแล้วเหลือบนเรือ
คืนขวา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 
คืนอยู่พี่ขวาขวาขวาสุดแล้ว
พี่ต้องลงว่ะ
ได้
พี่ลงไปก่อนผม cannon ให้ เดี๋ยว เฟรมไปขับเรือเดี๋ยวซ่อมเรือให้
ครับ
มันยิงมันยิงมันยิง
ผมต้องยิงสู้
เฟรมกลางไปเรือหลบไปตุ่มก่อน เดี๋ยวมันก็ว่ายน้ำช่วยก็ได้
กลางกลางละ
ตายหนึ่ง ตายสอง
กลางยิงยิงยับยับ
เฮ้ยมีกันพาวตองโห
รุ่มเลยพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดน snipe มีคนขึ้นเรือ
อู้
เฟรมตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตายต้องน้ำก่อนอะ
เอาเรืออยู่เอาเดี๋ยวกูคุมเรือได้กูคุมเรือได้ของเยอะของเยอะ
มันตกเรือไปแล้ว
ดักบอดอยู่พี่ผมดักบอดอยู่
มีคนในน้ำเหรอ
ใช่อุ้ยเชี่ยแม่งสไนขึ้นมาโอ้โหแตก มันขึ้นมาแล้วพี่มันขึ้นมาแล้ว
เรือมันจม
ตายมันตายมันตาย
พี่แม่งปั๊มยับยับเลย ไม่ตาย โอ้แม่งกว่า
ตาย เอาเรืออยู่เอาเรืออยู่
ผมไปเดี๋ยว
เรือมันจมแล้วเรือมันจมแล้ว
ผมไปให้
เดี๋ยวไปเก็บสมอให้ เดี๋ยวช่วยโรนี้ก่อน
โอ้ my god